ตัวกิจกรรมนี้จริง ๆ แล้วก็คือกิจกรรมเก่าแต่เอามาเล่าใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลย คือไปถ่ายรูปใส่ฟิลเตอร์ เพื่อให้รูปภาพนั้นได้บรรยากาศตามโจทย์ที่ผู้กำกับ Connie ตั้งขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอารูปภาพที่ถ่ายเสร็จแล้วไปส่งเพื่อรับของรางวัลนั่นเอง ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องง่าย ๆ เลยเนาะ ส่วนเรื่องเงื่อนไขนั้นก็จะเป็นของไอ้จำพวกถ่ายในช่วงเวลานั้นเอ่ยใส่ฟิลเตอร์แบบนี้เอ่ยหรือถ่ายให้ติดป้ายร้านค้าตรงนี้เอ่ยเป็นต้นนะครับพูดง่ายๆก็คือกิจกรรมนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อผู้เล่นที่ชอบการถ่ายรูป และเป็นการบังคับไกลๆว่าให้ผู้เล่นน่ะกลับมาเถอะมาใช้งานฟังก์ชันการถ่ายรูปของตัวเกมนี้บ้างนั่นเองนะครับ ในเมื่อ gameplay มันเหมือนกับของคราวที่แล้วดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะไปเล่าในส่วนของของรางวัลในรอบนี้กันบ้างดีกว่านะ